มีคนเคยถามพี่ว่า พี่ครับพี่ครับทำไมพี่ถึงยังไม่มีแฟนสักทีล่ะ ผมก็ตอบไปว่า เออ เรื่องนี้มันก็ตอบยากอยู่นะครับทุกคน เพราะว่าเรื่องราวแต่ละอย่างของเรื่องที่ผ่านมา ผมเจอมาหนักมากไป ก็เลยไม่กล้าจะเปิดใจกับ คนที่มีแฟนหรืออะไรก็ได้ แต่ตราบใดที่มีเพื่อนนะครับจำไว้นะครับ เพื่อนคือคนที่จะรักเราในยามที่จะสุขหรือทุกข์ก็ตาม ถ้ามีเพื่อนแท้ใครสักคน หัวหัวใจของเพื่อนและเราก็จะอบอุ่นมาก เพราะงั้นนะครับทุกคน พวกเราจึงต้องรักษาคำว่าเพื่อนไว้ให้ดี ถึงแม้เราจะอยู่ในสถานะแย่แค่ไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนหรือใครสักคนที่อยู่เคียงข้างเรา เราก็จะสามารถทำให้เรามีความสุข ผมเชื่อว่าทุกคนมีเพื่อนรักแท้และแท้ทรูอยู่เสมอนะครับทุกคน